ดูสวยไหม ดู ดอกไปเลยเห็นเปล่าโอ้ ดอกงามใจ สวัสดีครับพบกับตะภูพาลุยพาทำพาเก็บเห็ดวันนี้ตะภูไม่ได้พาลุยไม่ได้พาทำตะภูพาเก็บเห็ดในไร่กันไปไปเลยมามามาเห็ดกำลังขึ้นก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสั่นเพื่อรับคลิปใหม่จากช่องตะภูด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะฝากช่องเล็กช่องน้อยไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะจ๊ะฝากกันไป โอ้นี่นี่นี่มันใช่นะโอ้ตะภูนึกว่ามันใช่เห็ดดูนี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยวนี้ของจริงอยู่นี่ดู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 นี่นี่นี่เห็นไหมถ่ายรูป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 ขึ้นข้างปัวขึ้นข้างปัว โอ้ เห็ดมันนั่นแล้วอ่ะ ดูสวยไหม ดู ก่อนอื่นเรามาเก็บ โอ้นี่เห็ดปาล์มเห็ดปาล์ม นี่เห็นปาล์ม ดอกไปเลยเห็นเปล่าโอ้ ดอกงามใจ โอ้ดูโอ้โห ดูดูดู นี่อาหารธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่โอ้นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่นี่ โอ้ทางตรงตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มีเก็บทุกวันเลยครับเอาดอกนี้ไปก่อน โอ้นี่ นี่ ตูมๆเนี่ยโอ้จะให้บอกเลย ทำอะไรก็แซ่บ เป็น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 เม็ดเม็ดเต็มเลยครับ นี่ตัวอะไรน้อยๆเห็บเหรอ คล้ายเห็บคล้ายหมัดเลยเออคล้ายเห็บ ดูดิเป็นแน่เลยเห็นไหม ตอนนี้เกิดเป็นแน่เลยไม่อดไม่อด นี่ดูดิเออแน่เลย เราเก็บไว้ก่อนลูกน้อยๆไว้ไว้มากู้อีก อืม นี่ทำไมหลังขาว อย่า อืมได้สองดอก สองดอก อืมนี่เห็ดโคนนี้เหมือนเปี้ยนะเห็ดโคนนี้ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยกินเห็ดต้องดูให้เป็นนะครับ ต้องให้ดูให้เป็นมันต้องให้ดูคนชำนาญนั่นนะคนเนี้ยมันก็คล้ายเห็ดโคนเห็นปะ ถ้ามือใหม่นึก มันจะคล้ายกันมากเห็ดโคนบานนะเกิดใครไม่รู้นั่นนะเห็นไหม นี่นี่ ครับผมได้อาหารพอได้ป่นแจ่วแล้วครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสั่นเพื่อที่ใหม่จากช่องตาภูพาลุยพาทำพาเห็ดด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วย นะจ๊ะนะจ๊ะนี่เราก็ได้เห็ด มันยังขึ้นไม่สม่ำเสมอรอก่อนนี่ดูเห็ด โคนเห็ดโคนยักษ์เห็ดโคนยักษ์ นะ นี่แล้วก็มาเก็บ เห็ดดินจือแล้วเห็ดฟางผมก็ได้อาหารเยอะวันนี้ได้อาหารพอได้นี่อาหารในในเขตของตัวเองนะนี่ นี่ดูดอกอยู่เห็นไหม นี่พอได้แกะได้ได้ได้ด้วยถ้วย นี่ดู ก็วันนี้ก็ดงเห็ดผมมีปลามะม่วงปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพอเนี่ยดูน้ำกำลังสมบูรณ์มากเลยมันรอความชื้นมันยังชื้นมากอยู่ แดดมันยังไม่พอเดี๋ยวรอแดดนะรอติดตามนะเห็ดโคนที่ผมจะพาไปชมกันผมว่ามันต้องเยอะมันต้องเยอะมากกว่านี้ ก็คนที่สายเห็ดโคนนะติดกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะคนที่เข้ามาชมใหม่นะกดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe กระดิ่งต้องสั่นรูปสั่นเลยนะครับแล้วที่ใหม่เราจะได้พาไปชมเห็ดด้วยกันนี่ น้ำกำลังมา พาไปชมน้ำคลองในไร่โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมไลค์อย่าแชร์เยอะนะจ๊ะจ้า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 